น้ำ <laughs> ศาลากลางน้ำ เดินไปถึงได้อยู่นะ เดินไปถึงได้อยู่ เดินไปเดินไปเดินไปเผื่อออกกำลังยืดพุงยืดพุง โป๊ะอันนี้ก็ยังโยกโยกนะเนี่ย <laughs> เดินเข้ามาก็ยังไม่กล้า ออกแรงเยอะนะคะพี่น้องที่รักที่รักทั้งหลายพี่น้องที่รักที่รักทั้งหลายมาแข็งแรงกันจ้ะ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 มาออกกำลังกายแล้วก็คุยกันนะตรงที่โล่งๆหน่อย เสียงเราจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นเขา ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกคนทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจ น้องอุน้องอุน้องอุจอดในคอม จอดในคอมเจอด่านใช่ไหม เจอด่านนี่มันดีหรือไม่ดียาก็ไม่รู้ <laughs> ด่านมันก็มีโฆษณาใช่ไหมคะมีโฆษณาเขาก็จะได้เพิ่มรายได้ให้เราหรือเปล่าบรรยากาศดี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 อะดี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  ยังไม่ได้เข้าไปดูน้องอู้วันนี้เลย เนาะตอนเช้านี่วันนี้จะยุ่งนิดนึงเพราะว่า ทางด้านสีลม คุณลูกชายก็ไปส่งหลานสาวย่าเลยมาส่งทางฝั่งนี้ ฝั่ง ด้านนี้ด้านนี้ด้านคือ มาส่งแถวเด็กอนุบาลแล้วก็เลยมาถึง สุพรรณบุรีจ้ะทางเดินสวยๆนี่เดินไปนี่สวยงามสวยงาม <laughs> สวยงามพูดไม่ชัดเลยพูดไม่ชัดเลย ถ้าย่ายละลายตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เก็บเวลาไปแล้วก็เดินไปมุมนี้ สวยๆกันค่ะเพื่อนๆชอบไหมคะอู ขอบคุณนะคะ หลายร้านอยู่ข้างบนติ้ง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 ดูบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศดีๆนะเดี๋ยวเย็นก็ฝนตกอีกเมื่อวานนี้ตกโอ้โหวิ่งหนีกัน วิ่งหนีฝน <laughs> เอาหลานจะกลับจากโรงเรียนวิ่งหนีฝนแต่ไม่ได้เจอแรงพอดีช่วง ที่ฝนลงแรงนั่นเขายังไม่ปล่อยครูยังไม่ปล่อยนะเด็กๆเลิกประมาณ4 โมงกว่าๆ4 โมงครึ่งนะฝนตกแต่4 โมงแต่ลงแป๊บเดียวในกทม ลงประมาณสัก10 นาทีหลังจากนั้นก็เฉอะแฉะเดินลำบากนิดนึงเราก็สู้ๆนะคะทุกคน สู้ๆสู้ๆปะทังก้าปะทังกี้สู้ๆซี่ซี่ปะทังกี้ปะทังก้าชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะชมฟ้าชมฟ้า ท้องฟ้าสดใส สุขใจนักหนา เพื่อนเราเข้ามา ให้กำลังใจ นี่บรรยากาศบรรยากาศนะคะบรรยากาศเหมือนกับเป็นอะไรเขาเรียกว่า เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะ ซุ้มสวยๆนะชมบรรยากาศดีๆนะคะอยู่ริมน้ำคลายความร้อนลงไปได้บ้างนี่ต้นไทร ต้นไทรใหญ่ขออนุญาตนะคะถ้ามีเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะขออนุญาตถ่ายให้เพื่อนๆได้ชื่นชมธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ ฉันคือต้นไม้ใหญ่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เก็บเหรียญเก็บเวลากันไปแต่ละวัน ย่าจะว่างช่วงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเที่ยงปุ๊บ เราก็ต้องเตรียมหากับข้าวให้ตัวเอง <laughs> ไม่ได้หาให้คนอื่นเลยนะเพราะว่าลูกเขาทำงานเขาก็กินของเขา เขาก็อยากซื้ออะไรเขาก็ซื้อไป เราก็ดูกับข้าวมีอะไรที่กินได้ก็กินไป อะไรที่เรา จะต้องซื้อใหม่แล้วก็ไปเดินดูไป วันนี้เดี๋ยวตอนกลางวันจะกินอะไรดีนะวันนี้ ยังคิดไม่ออกแต่ถ้ามาแถวนี้ก็มีไม่กี่อย่างอ่ะมีส้มตำมีข้าวราดแกง มีอะไรอีกนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างงี้เมื่อกี้ยังเห็นปลาอยู่นั่นๆๆๆมีปลาด้วยนะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีขายอาหาร ไม่มีอาหารปลาก็ดีอย่างนึงนะให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาให้ ปลาให้อาหารอะไรบ้างเนาะ ถ้าในทางสวนลุมเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงปลาพวกปลานิลนะ เลี้ยงปลานิลนี่ต้นไม้ใหญ่ ฉันคือต้นไม้ใหญ่นะ ขอบคุณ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 ทุกกำลังใจ ดูต้นไทรต้นไทรข้างหน้าสวยมากสวยมากบรรยากาศลมเย็นสบายค่ะ love ๆทุกคนเลยนะคะ ที่นี่ถือว่าสะอาดนะนกไม่ได้มาขี้ใส่ <laughs> ถ้าเป็นแถวสวนลุมมันจะมีทั้งขี้นก เนาะแล้วก็มีตัวไอ้จระเข้น้อย นะที่นี่คือสวน เฉลิมพระเกียรตินะเป็นสวนสาธารณะใหญ่ทีเดียวเชียว บางคนก็ต้องขับรถวนนั่นน่ะ ขับรถวนไปอ้อมทางนู้นจะมีสะพานใหญ่อยู่ฝั่งนู้นด้วย นะแต่วันนี้ย่าคงเดินไม่ไหวร้อนแดดร้อน ต้องมาหลบร้อนที่นี่มาดูต้นไม้ใหญ่อู้ต้นหางนกยูงต้นนั้นสวยจัง